สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้รักชาติที่เคารพ ผมตัดสินใจมาร่วมการประชุมวันนี้โดยไม่ต้องลังเลเลย เพราะผมก็เชื่อเช่นเดียวกับพี่น้องประชาชนว่า บ้านเมืองของเราเนี่ย เราเผชิญกับปัญหาการปกครองการบริหารประเทศที่ล้มเหลวในแทบทุกด้าน หนักเพียงพอแล้ว ไม่ว่าด้านเศรษฐกิจ การเมืองที่ล้มเหลวไร้เสถียรภาพ และเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน กลไกราชการก็ยังไม่สามารถสนองตอบผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนได้ แถมเรายังมีนายกรัฐมนตรีที่โง่ ไร้วุฒิภาวะ ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ ไม่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศ แถมเลวบัดซบและมี DNA ในการโกงเหมือนพ่อมันเลย มาปกครองบ้านเมือง เพราะฉะนั้น ไอ้คนที่โง่กว่าคือไอ้คนที่เดินตามหลังไอ้นางอุ๊งอิ๊งเนี่ย และที่มันทำให้ผมช้ำใจที่สุดก็คือไอ้สองคนไอ้คนหนึ่งเป็นสหายใหญ่อีกคนหนึ่งเป็นหมอ ไอ้ห่ามึงสองคนเนี่ยเคยมีอุดมการณ์แบบกูเนี่ย มึงเคยรักชาติรักประเทศ แล้วทำไมมึงไปยืนหน้าเจียมเจียมรับใช้คนโง่ คนทรยศ แล้วพ่อมันก็ยอมรับอยู่แล้วว่ามันเป็นคนโกง แล้วมึงสองคนไปรับใช้คนโกงทำไม เพราะฉะนั้น วันนี้ จึงไม่แปลกใจครับพี่น้อง ที่พวกเราต้องมารวมกัน ผม ต้องขอบคุณ ฮุนเซนครับ เพราะนั้นที่ฝ่ายความมั่นคงบอกว่าฮุนเซนทำให้ประชาชนแตกแยก ฮุนเซนมันทำให้คนไทยสามัคคีกันครับ เพราะถ้ามันไม่เอาคลิปมาเปิดเราก็จะไม่รักกันผนึกกำลังกันเหนียวแน่นเหมือนวันนี้ครับ แล้วที่สำคัญคือเพราะมันเอาคลิปมาเปิดนี่แหละทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินเห็นท่าแท้ของตระกูลชินวัตร อย่างล่อนจ้อน ประเทศไทยเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ ประเทศเขมรเป็นประเทศสลาดของประเทศไทย อีนางนี่แม่ไม่รู้เรื่องหาอะไรหรอก คุณลุงจะเอาอะไร คุณลุงจะเอาอะไรก็จะจัดการให้ อีบ้า ประเทศไทยเป็นสมบัติส่วนตัวของพ่อแม่มึงหรือไงวะ ก็ไอ้คุณเซนมันบอกจะเอาปราสาทตาเมืองโต๊ดตาเมืองทมตาควายมันจะเอาแผ่นดินตรงนี้ตรงนี้แล้วมึงไปจัดการให้มันได้ไหมอีบ้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดนี่มันไม่มีวุฒิภาวะเลยนะครับ การที่เรามีรัฐบาลแบบนี้ จึงมีหนทางเดียวเท่านั้นครับ ให้อยู่ปกครองบ้านเมืองแม้แต่เสี้ยววินาทีไม่ได้เลย คนไทยทุกคน ต้องสามัคคีกันและต้องการให้อุ๊งอิ๊งลาออกใช่ไหมครับ แล้วก็ไสหัวออกไปจากแผ่นดินไทย บึงไปอยู่กับตระกูลฮุนที่เขมรได้เลย และไม่ควรจะให้มันอยู่ในแผ่นดินไทยด้วย คนทรยศประเทศ นะครับ เพราะฉะนั้นที่มาโหทำเป็นตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จขอร้องให้ประชาชนไทยรักกันสามัคคีกันหยุดทะเลาะกันพวกกูไม่เคยมีใครทะเลาะกันเลยเนี่ย อดีตที่เคยเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงนี่เขาหลอมละลายเป็นหนึ่งเดียวแล้วเห็นหรือยังนั่งอยู่บนเวทีเนี่ย หลอมใจเป็นหนึ่งเดียวแล้ว แต่เขาไม่ได้ทะเลาะกันเขาสามัคคีกัน แต่กูพร้อมจะทะเลาะคือทะเลาะกับมึงนี่แหละอีกคนขายชาติ พวกกูมีเวลาที่จะทะเลาะกับมึงจนกว่ามึงจะ หมดอำนาจและก็ ตายไปจากแผ่นดินนี้ ต้องบอกว่าไอ้ตระกูลนี้ต้องตายไปจากแผ่นดินนี้นะครับ จึงจะจบสิ้นภารกิจของพวกเราครับ ใช่ไหมครับ เห็นด้วยไหมครับ เอาละ วันที่ 28 เนี่ย มันต้องเอาให้มืดฟ้ามัวดินเลยนะครับ เพราะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมันคือสัญลักษณ์บอกให้รู้ว่าบรรพบุรุษไทยคือนักรบนักสู้กู้ชาติกู้แผ่นดินและไม่ยอมเสียแผ่นดินให้ใครแม้แต่ตารางนิ้วเดียวครับ ประเทศของเราไม่เคยเป็นขี้ข้าเขมร มีแต่เขมรมันเป็นขี้ข้าเรา เพราะฉะนั้นพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเขาพระวิหาร กูจะไปยึดคืนให้หมดเลย แล้วดูว่ามึงกับกูรบกัน ใครจะเป็นสนวนกาชา กูว่าพวกมึงจะแหลกลานเอง นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะต้องรบกับเขมรผมขออาสาไปรบ เคียงข้างทหารครับ แม้จะอายุ30แล้วก็พร้อมจะสู้ครับ30ครบร้อยนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับมาวันนี้ไม่มีอะไร เพื่อเพียงจะเรียกร้องพี่น้องว่า ขอให้พี่น้องไทยทั้งหลาย นะครับ จงสามัคคีกันครับ นะครับ จงสามัคคีกัน ก็ ประชาชาติไทยทั้งหลายต้องต่อสู้ และประชาชนจะต้องได้รับชัยชนะจากความสามัคคีของพวกเราครับขอบคุณครับ